ใครเห็นคลิปนี้แสดงว่าคุณกำลังจะมีโชค กดแชร์คลิปนี้ไปเลยนะคะ เพราะท่านพญานาคชอบให้แบ่งปัน กดแชร์แล้วคอมเมนต์สิ่งที่อยากได้เลยค่ะ ใครเห็นคลิปนี้แสดงว่าคุณกำลังจะมีโชค กดแชร์คลิปนี้ไปเลยนะคะ เพราะท่านพญานาคชอบให้แบ่งปัน กดแชร์แล้วคอมเมนต์สิ่งที่อยากได้เลยค่ะ